การลงรายละเอียดในโฆษณา Facebook ตั้งแต่ต้นจนจบ แนะนำมือใหม่ใช้แอปมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลงรายละเอียดในคอมพิวเตอร์เพราะว่ามัน มันเยอะแยะครับ แอปมือถือเนี่ย ครับ แนะนำ วัตถุประสงค์ยิงโฆษณาแบบวิดีโอ เพราะว่านะครับคุณไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องหน้าปก ง่ายๆจำง่ายๆครับ ถ่ายเป็นคลิปสี่เหลี่ยมจัตุรัส หรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็แล้วแต่คุณ ถือป้ายอะไรสักอย่างลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรสักอย่าง โดยที่ไม่ต้องไปตัดต่อข้อความ ใส่บนคลิปของคุณนะครับ ใช้แบบเมนวลแบบง่ายๆเลยนะครับ เขียน นะครับ อักษรใส่ป้ายอะไรสักอย่าง แล้วชูป้าย ครับ ว่าข้อความสั้นๆครับ แค่นี้ก็จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับทางเทคนิคข้อความ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหน้าปก ได้แล้วนะครับ ง่ายๆจำง่ายๆนะทำเป็นคลิป แล้วแบบถ่ายหน้ากล้องคุณพูด ไม่ต้องกลัวว่าพูดช้าพูดเร็วพูดผิดพูดถูกไม่ต้องกลัว ขอแค่โชว์หน้าคนจะซื้อคนจะทัก เขาดูที่ความจริงใจ ครับ มันเป็นเชิงจิตวิทยาครับ ลองทำตามนะ แล้วทีนี้กดเครื่องหมายบวก เมื่อคุณมีคลิปเสร็จแล้วครับ ก็เลือกวัตถุประสงค์รับชมวิดีโอ ในทุกวัตถุประสงค์การตั้งค่าจะเหมือนกันนะครับ หมายถึงว่าไอไอลงรายละเอียดเนี่ยเหมือนเหมือนกัน ไม่ว่าจะเว็บไซต์หรือวิดีโอหรือข้อความ inbox ก็แล้วแต่ครับ มีขั้นตอนขั้นตอนเดียวกันในแอปมือถือนะ ก็เลือกนะครับคลิปวิดีโอที่ต้องการลงโฆษณาสมมุติเลือก เรียบร้อยมันก็จะโชว์ขึ้นแบบนี้ ครับ เห็นไหมครับ พยายามเลือกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดยาวแบบนี้อย่าใช้เป็นแนวตั้งมันไม่สวย นะครับ นี่ผมยกตัวอย่างนะต่อไปขั้นตอนต่อไปเมื่อเลือกแล้ว ก็กด ด้านล่างเห็นไหมครับ step ที่สอง เขาจะเขียนว่าภาพย่อนะครับ นี่ปัญหาหลักมือใหม่ไม่รู้จะเขียนภาพย่อหรือว่าหน้าปกมันยังไง ก็อย่างที่บอกกันไปใช้แบบ manual เขียนเขียนเองชูป้ายนะครับ มันสื่อถึงความจริงใจ ครับ คนชอบดูแบบจริงใจมากกว่าครับ มานะลองดูไม่เชื่อลองดูนะ ต่อไปข้อความหรือ description เนี่ยก็พิมพ์เข้าไป ระวังเรื่อง keyword ให้มากที่สุดนะครับ ล่อแหลม อึดแข็งยาวการพนันแทงเหล่านี้นะครับ งดเว้นถึงแม้จะไม่เกี่ยวแต่ว่า keyword มันอาจจะตรวจจับขี้เกียจไปอุทธรณ์นะ พยายามหลีกเลี่ยง keyword ที่มีปัญหานะครับ อะไรที่ส่อแววไปในเชิงนั้นนะครับ ระวังมาก แต่ว่าต้องโดนทุกคนอยู่แล้วล่ะ นะครับ ก็เรียนรู้กันไปว่าข้อความไหนควรระวังนะครับ อ่ะ ไปทีละขั้นตอนนะครับ ตรงนี้มันโชว์ Instagram ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ช่วงแรกอย่าเพิ่งไปตั้งค่าอะไรมากมาย ขอแค่โฆษณามันผ่านก็พอนะครับ นี่ แบบมีรูปของคุณแบบนี้ คนจะชอบดูแบบนี้นะครับ มีเบ้าหน้าเราโชว์ขึ้นมานะครับ อาจจะพูดอะไรบางอย่างสั้นๆ แล้วบอกให้เขากดใต้คลิปหรือว่ากดติดต่อมาในคำบรรยายครับ กด add ไลน์ในคำบรรยายอะไรก็พูดไปนะครับ แค่บอกเขาโปรโมชั่นนะครับ เป็นการโฆษณาแบบด่วนๆครับ มือใหม่ลองทำ ต่อไป step ที่สามเนี่ยกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะ เอ่อกลุ่มเป้าหมายไปดูนะครับ คลิปเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายเนี่ยที่ผมบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องกลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยอย่าไปติ๊กนะครับ ใครบ้างที่ควรเห็นโฆษณาของคุณเนี่ย เอ่อไม่ไม่ควรติ๊กไอ้พวกคนกดถูกใจนะครับ พวกนี้ไม่ควรนะครับ เพราะคุณไม่มีกลุ่มเป้าหมาย แค่ร้อยสองร้อยหรือว่าหลักสิบเนี่ยอย่าไปกดเด็ดขาดนะครับ ไม่มีทางนะครับ มันไม่ตรงต่อให้เลือกกลุ่มเป้าหมายที่เขาเรียกว่า lookalike อะนะ กลุ่มเป้าหมายคล้ายคลึงเนี่ยยังไงมันก็ไม่ตรงอะให้คุณเลือกกลุ่มเป้าหมายคลิกแสดงเพิ่มเติมนะครับ โอเค แล้วเลือกนะครับ ผู้คนที่มีส่วนร่วม โอเค ให้คุณ เลือกนะครับ สร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่นะครับ New Audience โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าไอ้ไอ้ตรงติ๊กเนี่ยมันอยู่ในช่องใดก็แล้วแต่สมมุติมันอยู่ในกดถูกใจเพจเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดโอเค อย่าเพิ่ง confirm นะนะครับ หลายคนงงนะครับในจุดนี้ให้คุณคลิกสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่ ให้แล้วเสร็จเสียก่อนนะครับ ก็เลือกช่วงอายุครับ ครับแนะนำครับ สามสิบ ปี แต่บางสินค้าก็อาจจะขายให้เด็กก็ว่ากันไปนะครับ แต่ส่วนมากคนที่มีกำลังซื้อคือ สามสิบ ปีไปยาวไปจนถึง หกสิบห้า นะครับ ก็เผื่อไว้นะครับ คนสูงอายุเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องครับ ทั้งหมดเพศชายเนี่ยก็เลือกดูนะนะชื่อกลุ่มเป้าหมายคุณจะตั้งยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่ตั้งมันก็จะบอกว่า สามสิบ บวก รวมผู้ที่ตรงตามเกณฑ์เนี่ยตรงนี้นะครับคือกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดในคอมพิวเตอร์ไปดูนะที่ผมอธิบายว่ามันมีสอง สองแบบที่ผมสอนคือกลุ่มเป้าหมายที่เราสร้างพวกกดไลค์เพจต่างๆเหล่านั้นอย่าไปสนใจให้มาสนใจกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดเนี่ยเขาเราบอกว่ารวมผู้ตรงตามเกณฑ์หมายถึงกลุ่มเป้าหมายแบบละเอียดนั่นเองนะครับเนี่ยที่เขาแนะนำนะครับเห็นไหมมันคล้ายๆในคอมพิวเตอร์นะครับนี่คือที่เขาแนะนำแต่ว่า คลิกเลือกดูนะครับเนี่ยในการจำได้ใช่ไหมในคอมเนี่ยเขาบอกว่าที่แนะนำเนี่ยคือเขาแบบประเมินเกี่ยวกับเพจของเราว่าเออลูกค้าของเราจะประมาณไหนเนี่ยที่เขาแนะนำคุณแนะนำ อย่างนี้ฮะผมจะแนะนำว่าให้คุณกดเลือกดูครับ มันจะมีสามส่วนครับ ที่เลือกดูเนี่ย ในคอมมันมีสามส่วนก็คือ เกี่ยวกับ พฤติกรรมนะครับ ข้อมูลประชากรแล้วก็ ความสนใจแต่ว่ามันมีหมวดหมู่เพิ่มเติมในแอปมันมีเว้ยหมวดหมู่เพิ่มเติมนะครับของ partner เนี่ยเราก็ลองกดเข้าไปดูเนี่ยในในคอมผมไม่ไม่เจอนะในส่วนนี้เออหมวดหมู่หมวดหมู่เพิ่มเติมผมไม่ไม่ไม่เคยกดมา ใช้งานนะแต่ว่า สามส่วนหลักๆที่อยู่ในการเลือกดูเนี่ยนะครับก็ลองกดเข้าไป อย่างเช่นพฤติกรรมเนี่ยครับ ก็ กดเข้าย่อยไปเรื่อยๆนะครับอย่างเช่นพฤติกรรม เกี่ยวกับดิจิตอลสมมติว่าคุณขายเกี่ยวกับพวกสายชาร์จ เครื่องมือไลฟ์สดต่างๆเหล่านี้นะครับเรา แบบเจาะลึกลงไปนะครับว่า นะพฤติกรรมเหล่านี้ นะลองลองดูนะ พฤติกรรมของลูกค้าของคุณเนี่ยมันสอดคล้องกับอะไรนะครับ ใจเย็นๆนะครับพยายามนะครับอยากประสบความสำเร็จคุณต้องเข้ามาเรียนรู้ กดลึกลงไปนะครับ ในส่วน ตรงนี้นะครับสามหัวข้อจำไว้นะครับว่า ความสนใจข้อมูลประชากรและพฤติกรรมตรงนี้ต้องกดลึกเข้าไปไปเรียนรู้นะครับอ่ะข้อมูลประชากร กดเข้ามามาดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการชีวิตเนี่ย การทำงานเนี่ยน่าจะมีส่วนเกี่ยวกับการตัดสินใจซื้อของได้มากนะครับอย่างเช่นเนี่ย นะครับแต่ว่าการทำงานมันมันไม่มีช้อยเยอะนะในในมือถือเห็นไหม อ่ะลองกดเหตุการณ์ในชีวิตมันมีช้อยกี่ช้อย นี่ช้อยค่อนข้างเยอะนะเหตุการณ์ในชีวิตมันจะเกี่ยวกับการค้าขายหรือไม่นะครับลองดู น่าจะเกี่ยวข้องได้น้อยมากนะ การเงินเนี่ยน่าจะเกี่ยวมากๆนะครับรายได้ประชากรเออ นะ การศึกษาคุณขายสินค้าที่แบบอาหารเสริมสุขภาพอะไรประมาณนี้คุณก็น่าจะคนที่มีการศึกษาสูงนะก็สามารถกำหนดได้มันก็จะทำให้ โฆษณาของคุณมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะ ดีกว่าที่จะให้แบบโฆษณาไปแสดงมั่วซั่วนะครับ นี่คือการ ครับ โอเค กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ค่อนข้างที่จะ ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะ ในคอมกับมือถืออาจจะไม่เหมือนกันและอาจจะทำให้คุณงงนะอย่าอย่าอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับ โอเค สมมติว่าคุณรวมกดกดตรงนี้แล้วครับรวมตามเกณฑ์เลือก นะครับอ่ะโอเคผมเลือกที่เขาแนะนำแล้วกัน นะครับผมขายคอร์สออนไลน์เนี่ยผมเลือกเจ้าของธุรกิจขนาดย่อม นะครับผู้ดูแลเพจค้าปลีกน่าจะอยากจะเรียนออนไลน์ถูกไหม นะครับเนี่ยเขาแนะนำมาผมขี้เกียจเลือกนะผมเลือกตามที่ Facebook แนะนำเลือกสัก โอเคสักประมาณสัก สาม สามหัวข้อนะ เลือกประมาณห้าหัวข้อจะโอเค นะครับ ก็อย่าให้มันเยอะเกินไปนะครับ สามถึงห้า หัวข้อก็น่าจะโอเคนะ โอเค ความสนใจ นะครับ เราก็ นี่คือเลือกแบบลวกๆนะ ผม ผมไม่อยากให้เลือกแบบลวกๆแบบนี้นะ ให้ ให้สามารถที่ ไปเจาะลึกด้วยตัวเองนะครับ นี่คือในส่วนของการแนะนำอยากให้คุณตรงนี้นะ ในส่วนเลือกดู ตรงนี้นะครับ ในคล้ายๆในคอมพิวเตอร์นะ มันจะมีแนะนำกับเลือกดูเนี่ย พยายามให้กดเข้าไป choice ย่อยๆในส่วนเลือกดูนะครับ ทั้งความสนใจข้อมูลประชากรและพฤติกรรมเนี่ย ผมอยากแนะนำให้คุณทำแบบนี้นะครับ เมื่อได้สัก สามถึงห้า หัวข้อนะ โอเค ผู้ชำระเงินภายใน สามสิบ วัน คนที่ชอบใช้จ่ายเนี่ย มีโอกาสซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ผมเลือก โอเค ดูแลเพจสุขภาพและความงามคนที่ขายอาหารเสริม เอาโอเค ผมเลือก ห้า หัวข้อนี้สำหรับจะขายคอร์สออนไลน์ในแคมเปญที่หนึ่ง จริงๆผมต้องสร้างประมาณอีกสัก ห้า แคมเปญ แล้วมาดูว่าแคมเปญไหนมันได้ยอดที่สุด ผมจึงทุ่มไปแคมเปญนั้น นะครับ ไม่ควรสร้างอันเดียวแล้วคิดว่าจะให้มันดีเป็นไปได้ยากนะ โอเค ผมกดเครื่องหมายถูกครับ ครับ กดเครื่องหมายถูกครับ New Audience ที่เราสร้างกลุ่มเป้าหมายใหม่เนี่ย ดูตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เมื่อตะกี้ นี่ไงครับ ติ๊กตรงกลุ่มเป้าหมายใหม่ สามสิบ บวกเนี่ย ที่เราสร้างชื่อมันเนี่ย ผมก็ลืมตั้งชื่อเนาะ สามสิบ บวก โอเคนะ นี่คือกลุ่มเป้าหมายใหม่ ไม่ต้องไปสนใจไอ้คนถูกใจเพจและ เพื่อนของเพื่อนที่ถูกใจเพจเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจไอ้กลุ่มเป้าหมายที่ ที่คิดว่าเราจะสร้างขึ้นเองได้เนี่ย ไม่ต้องไปสนใจ มันไม่ตรงอยู่แล้ว เนี่ย ใช้กลุ่มเป้าหมายเนี่ย การเข้าถึงได้ประมาณ ห้า ล้านกว่าคน เออ พอได้นะ เนี่ย ต่อไปครับ เมื่อเลือกกลุ่มเป้าหมายเสร็จแล้ว ง่ายไหมครับ ไปที่ชำระเงินเลยครับ จบข่าวนะ ไอ้เรื่องชำระเงินเนี่ย นะ ต่อวันหรือตลอดอายุการใช้งานดี ผมแนะนำตลอดอายุการใช้งาน นะครับ มือใหม่เนี่ย ก็กำหนดงบสัก ห้าร้อยสิบ วันแล้วกันนะครับ พิมพ์ไป ห้าร้อยสิบ วันนะครับ โฆษณาเริ่มเลยนะครับ คลิกเริ่มเลยนะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ ห้าร้อยสิบ วัน ไปดูการตั้งค่าบัตรเดบิตนะครับ และการจำกัดวงเงินในอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็เขาจะให้เราตรวจทานนะครับ โฆษณา นี่ ก็ตรวจทานเรียบร้อย ถ้าใครที่ยังไม่กรอกบัตรนะครับ ก็ควรคลิกกรอกไปดูคลิปการกรอกบัตรยืนยันบัตรเดบิต ถ้าบัตรเครดิตมันจะง่ายแต่บัตรเดบิตมันต้องไปยืนยันอนุญาตชำระเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะ ถ้าบัตรเดบิต จบเพียงเท่านี้ไปดูคลิปเพิ่มเติม เห็นไหมครับ แค่กดสั่งซื้อก็คือรอโฆษณาอนุมัติ ถ้ามันอนุมัติมันก็จะแจ้งเตือนในในแจ้งเตือน Facebook ของเราเนี่ยแหละ นะครับ ตรงเนี้ยนะว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติ เข้ามาดู ครับ มันจะเชื่อมโยงกับ Facebook Profile ของเราไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะครับ หรือจะเข้ามาดูในไอตัวจัดการโฆษณา มันจะมีแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ไม่ต้องกังวล ครับ เนี่ยอย่าลืมนะว่ากดสามขีดซ้ายมือแล้วเข้ามาดูข้อมูลต่างๆ อย่างเช่นการเรียกเก็บเงินการตั้งค่า ต่างๆ มีไม่กี่หัวข้อครับ คุณก็สามารถที่จะหาลูกค้าได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันโพสต์โดยไม่มีใครสนใจ แค่วันละห้าสิบวันละร้อยเดียวเนี่ย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ไม่ต้องไปนั่งโพสต์นะ ผมแนะนำแบบนี้เรียนรู้การทำโฆษณา ครับ คิดง่ายๆครับ เราเอามาเรียนรู้ตรงนี้แค่วันละห้าสิบวันละร้อยค่าเทอมเด็กอนุบาลโอ้โห บางโรงเรียนเทอมละเจ็ดแปดหมื่นคุณลองคิดแบบนี้นะ โอเคแล้วคุณจะสบายใจครับ จบแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ